ความเชื่อเหนือวิญญาณ กราบสาธุ เรื่องเล่าจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ทำกรรมอะไร เมื่อตายจากพระสงฆ์ ถึงไปเกิดเป็นพญานาค แต่มีรูปร่างไม่เหมือนพญานาค เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า สมเด็จพระพุทธกัสสปะ ได้มีภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ในถ้ำ ติดชายทะเล คือภูเขาชายทะเล เวลานั้นคนมีอายุถึง 40,000 ปี ท่านบวชเป็นพระจำศีลภาวนานานถึง 20,000 ปี ยังเป็นพระปุถุชนคนธรรมดา ที่เรียกว่า สมมุติสงฆ์ วันหนึ่งท่านอาบน้ำอยู่ชายทะเล ได้มีเรือสำเภาลำหนึ่งแล่นมาช้าๆ และลมโชยอ่อนๆเฉียดเข้ามาใกล้ที่ท่านอาบน้ำท่านเห็นตะไคร่น้ำจับข้างเรืออยู่มันยาวมาก เรือเดินทะเลต้องเดินทางกันเป็นเดือนๆ ตะไคร่ที่จับจึงมากตามกาลเวลา ท่านก็เลยนึกสนุกขึ้นมา โผกายไปจับตะไคร่น้ำ ปล่อยให้เรือลากไปตามอัธยาศัย ร่างกายของท่านหนัก แต่ไคร่ไม่สามารถรับน้ำหนักอยู่ได้นานจึงหลุดออกมา ตัวท่านก็หลุดออกมาจากเรือแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าน้ำตื้น การพรากของเขียวคือการทำให้ตะไคร่น้ำหลุดออกจากที่เดิม พระพุทธเจ้าทรงปรับเป็นอาบัติปาจิตตี แต่มีโทษไม่เหมือนกับอาบัติปาจิตตีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นลงนรก แต่ปาจิตตีการพรากของเขียวให้พลัดพรากจากที่เดิมของท่านก็คือ ท่านเป็นพระอยู่องค์เดียว จึงไม่มีการแสดงอาบัติ คือไม่มีโอกาสระงับโทษนี้ เวลาตายอาบัติก็คาใจนิดเดียวเท่านี้ การจำศีลภาวนาของท่านไม่มีผลให้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหม แต่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นพญานาค ด้วยอำนาจแห่งการบำเพ็ญบารมีมานานถึง 20,000 ปี และมีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีสภาวะเป็นทิพย์ มีความเป็นอยู่คล้ายเทวดา มีที่อยู่เป็นทิพย์ มีเครื่องบริโภคเป็นทิพย์ มีสมบัติอันเป็นทิพย์ แต่ทว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานมีนามว่า พญาเอรกปัตตนาคราช ก็เพราะว่ามีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกับนาคธรรมดา มีสภาพเหมือนตะไคร่น้ำคือ ทั้งตัว รุ่มร่ามไปหมด เหมือนตะไคร่น้ำลอยน้ำ ต่อมา พญาเอรกปัตตนาคราช ก็ได้นางนาควิกา คือนาคนารีอีกตัวหนึ่งมาเป็นคู่ครอง มีลูกสาวมีนามว่า นางนาคมารวิกา ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันทรงอุบัติขึ้น พญานาคตนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นนาค แต่มีอารมณ์ใจเป็นทิพย์ มีความคิดอยู่เสมอว่า เมื่อไหร่หนอพระพุทธเจ้าองค์ใหม่จะทรงอุบัติขึ้น ท่านมีอายุนานเหลือเกิน เพราะว่าท่านเกิดเป็นนาคในสมัยสมเด็จพระพุทธกัสสปะ และพระองค์ทรงนิพพานไปแล้ว สิ้นเวลาเป็นล้านล้านปี ท่านพญานาคตนนี้ก็ยังมีอายุยืนเป็นพญานาคอยู่ ถ้าหากว่าท่านตายจากความเป็นนาค ความดีเดิมปรากฏ ก็จะบันดาลให้ท่านเป็นเทวดาได้ แต่ถ้าว่าอายุของท่านมันนานเกินไป แต่จิตใจก็ยังน้อมไปด้วยกุศล วันหนึ่ง ท่านเกิดไม่สบายใจคิดว่า องค์สมเด็จพระจอมไตร ทรงอุบัติขึ้นในโลกแล้วหรือยัง ทนไม่ไหว จึงได้เรียกลูกสาวคือ นางนาคมารวิกา ให้แปลงเป็นมนุษย์สาวสวย ตัวท่านเองก็แผ่พังพาน ให้ลูกสาวยืนอยู่บนพังพานของท่าน แล้วก็ร้องเพลงเป็นพุทธภาษิต ที่ท่านแต่งขึ้น โดยตั้งจิตคิดว่า เพลงนี้ มีแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะทรงแก้ได้ คนธรรมดาไม่สามารถจะแก้ได้ เพลงของท่านเป็นพุทธภาษิต ที่สมเด็จพระพุทธกัสสปะตรัสไว้ ท่านจำได้เพราะว่าจิตเป็นทิพย์ เมื่อท่านแผ่พังพานลอยขึ้นมาในหน้าน้ำ นางนาคมารวิกาก็ร้องเพลงที่พ่อแต่งให้ โดยมีสัญญาว่า ถ้าใครร้องเพลงแก้เพลงนี้ได้ เราจะยอมเป็นภรรยา รูปร่างหน้าตาของลูกสาวท่านสวยมาก ไม่ว่าใครๆที่ทราบข่าว ก็พากันไปร้องเพลงแก้ เมื่อร้องเพลงแก้แล้วนางก็จะตอบว่า ไม่ถูก พ่อท่านก็เป็นพยานแล้วก็บอกว่ายังไม่ถูก ถ้าร้องเพลงแก้ถูกเมื่อไร ก็จะยกลูกสาวของเราให้เป็นภรรยาทันที เพราะว่าสภาวะท่านเป็นทิพย์ ท่านจึงสามารถพูดภาษาคนได้ ต่อมาองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเห็นว่า อุตรมานพ ซึ่งเป็นคู่ครองกันมากับนางนาคมารวิกา จะได้เป็นพระโสดาบัน เวลานั้น อุตรมานพ ได้ยินข่าวเขาลือว่า นางนาคมารวิกามีรูปร่างหน้าตาสวดทรงสวยยิ่งกว่ามนุษย์ใดๆในโลกที่จะพึงสวยเท่า มาร้องเพลงให้คนแก้ ถ้าใครแก้ได้ก็จะยอมเป็นภรรยา จึงได้ศึกษาว่าเพลงเขาร้องว่าอย่างไร ก็ตั้งใจจะร้องแก้ ก็เดินออกจากบ้านไป เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทราบอุปนิสัยว่าเขาจะได้พระโสดาปัตติผล พระองค์จึงได้ไปนั่งดักกลางทาง ครั้นอุตรมานพเห็นพระพุทธเจ้าจึงเข้าไปถวายนมัสการเพราะรู้จัก พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสถามว่า เธอจะไปไหน อุตรมานพจึงกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะไปร้องเพลงแก้นางนาคมารวิกา พระพุทธเจ้าทรงทราบแล้วว่าเขาเป็นเนื้อคู่กัน เขาจะต้องเป็นคู่ครองกันแน่ และอีกประการหนึ่ง เมื่อเป็นคู่ครองกันแล้วได้ฟังเทศของพระองค์เขาจะได้บรรลุพระโสดาปัตติผล องค์สมเด็จพระทศพลทรงต้องการอย่างเดียวคือ พระโสดาปัตติผล ให้เขาเจริญเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า พระองค์จึงตรัสถามอุตรมานพว่า เพลงที่เธอไปร้องแก้ เธอจะร้องว่าอย่างไร อุตรมานพจึงเล่าให้พระพุทธเจ้าฟัง พระองค์จึงได้บอกว่า แก้แบบนี้ไม่ถูก ต้องแก้แบบนี้ และพระองค์ก็ทรงผูกเพลงเป็นพุทธภาษิตให้ไปร้องเพลง และอุตรมานพ ก็ไปขอรับอาสาจะร้องเพลงแก้ นางนาคมารวิกาก็ร้องเพลงคำถาม อุตรมานพก็ร้องเพลงแก้ได้ พญาเอรกะปัตตนาคราชตั้งใจฟังอยู่ พอได้ฟังการร้องเพลงแก้นี้ถูกต้อง ตามที่ตนตั้งใจไว้ ก็คิดในใจว่า เวลานี้ องค์สมเด็จพระพิชิตมารจะต้องอุบัติขึ้นแล้ว ก็ดีใจ จึงได้เอาพังพานตีน้ำ น้ำเป็นคลื่น ทำเอาคนที่ยืนอยู่ริมแม่น้ำ หล่นลงไปในแม่น้ำตามๆกันเพราะว่าถูกคลื่น พญาเอรกะปัตตนาคราชจึงค่อยๆเอาหางประคองคนทั้งหมดขึ้นมาบนตลิ่ง แล้วตนเองก็แปลงเป็นมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็ไปถามอุตรมานพว่า เพลงที่ท่านนำมาแก้นี้ ท่านคิดได้เองหรือว่าใครสอนท่าน อุตรมานพจึงตอบว่า เพลงนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้ ท่านจึงถามว่า เวลานี้พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน อุตรมานพบอกที่แล้วก็พากันไป เมื่อไปถึงพระพุทธเจ้าก็เทศโปรด อุตรมานพเป็นพระโสดาบัน นางนาคมารวิกา และพญาเอรกปัตตนาคราช เข้าถึงพระไตรสรณคม แล้วยกลูกสาวพร้อมด้วยสมบัติอันเป็นทิพย์ให้อุตรมานพ คือนำสมบัติส่วนนั้นมาไว้ในเมืองมนุษย์ จะนำไปไว้ในบาดาลไม่ได้ อุตรมานพกลายเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสว่าการฟังพระธรรมเทศนาในคราวนี้ ถ้าพญาเอรกปัตตนาคราชไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จะได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้น ที่ฟังแล้วไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้ ก็เพราะว่า พญาเอรกปัตตนาคราชไม่ใช่คน เป็นสัตว์เดรัจฉาน จึงไม่มีโอกาสที่จะบรรลุมรรคผล การที่นำเรื่องราวของพญานาคเอรกปัตตนาคราชมาเล่านี้ ก็เพื่อให้บรรดาพุทธบริษัท รู้จักลีลาของพระว่า พระองค์ใด ท่านปฏิบัติไม่ดีเพียงแค่ความชั่วเพียงเล็กน้อยเท่านี้ ตายจากความเป็นคนไปแล้วก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าพระองค์มีนิสัยไม่ดี คือมีจิตอิจฉาริษยาบุคคลอื่นที่ทำตนได้ดีกว่าก็ตาม หรือ เรี่ยไรทรัพย์สินทั้งหลายมาแล้ว ไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์กลับเอาไปประกอบกิจเป็นประโยชน์ของตนก็ตาม ให้เป็นประโยชน์แก่พวกพ้องก็ตาม เหล่านี้เป็นปัจจัย ที่ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ลงอเวจีมหานรก ถ้าท่านทั้งหลายไปเคารพ ปฏิบัติตามพระพวกนี้เข้า พระไปนรก ท่านก็ไปนรกด้วย พระไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ท่านก็ไปเกิดด้วย เพราะนิยมตามแบบฉบับเดียวกัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ